ดีใจไหมลูกเห็นลูกสาวยายสมรไหมลูก
ดีใจ
ดีใจอายอายายอุ้มหลานหน่อยเร็ว
มามามา
อุ้มหลานหน่อยเร็วหลานดีใจ
มามามา มา Admin มานี่ยาย
โอ้ย
จะพายายไปไหน
ลูกสาวยายสมรชื่อน้องฝ้ายนะคะ
ไปหาใคร โอ
ชื่อน้องฝ้าย้เดินทางมาถึงแล้วแต่ว่าเขาไม่เขาไม่บอกแม่
ยเนาะ
ว่า
อืม
เนาะเขาไม่บอกแม่ว่าจะมา
ย่า ย่า
ก็อยากไปอยู่แต่ทำไงอ่ะ
ยกไหมนี่ ไปเลยพ่อ
อื ม
มันเราก็ไม่ได้คิดตรงนั้นด้วยแหละ มันก็เราก็ไม่เคยนั่งเครื่องเนาะ
เออเนาะ เออไม่เป็นไรก็ดีใจแม่ดีใจแล้ว
แค่นี้ก็เห็นในโทรศัพท์ก็เอา
ได้เห็นลูกเนาะ
เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเขาก็
เออ
ว่าเห็นอยู่บอกมันยัง
มา
จ้ะ
เพราะว่ามาเที่ยวหน้ายายคิดว่าจะไป
โอ้น้อยๆน่ะ
ดูหน้ายายสมรก็สวยนะลูกสาว
ไปนั่น
โอ้มีอยู่มีแล้ว
ก็สวย นะ
มาแอมมินมา
เออ
มินทำอะไรอ่ะ
เมื่อแล้วเมื่อคืนเสือไปรับ
ไปรับตอนตอนทุ่มทุ่มกว่า
อ่า
รับที่สนามบิน
ใช่ค่ะที่สุวรรณเลย
อืม
มินหิวข้าว
นะคะ
จ้ะ
ยาง
เสือไปรับ
ข้าวยาง
แล้ว
ข้าวยาง
มาทำวีซ่า
สามชุดแล้วนะครับตอนนี้
เขาทำวีซ่าเสร็จแล้วเขาส่งมาทำเรื่องวีซ่าไอ้
สามชุดแล้ว
อืม
พาสปอร์ตลูกเขาน่ะมีอยู่แล้ว
น้อย
อ๋อค่ะ
ทำวีซ่าให้ลูกเขาเดินทางตอนแรกยายจะให้เขาทำให้ยายด้วยยายจะไปด้วย
น้อย ม่วงสีม่วงนี่สวยมากเลย
อืมยายจะไปด้วยเตรียมลาแล้ว
ยายจะไปด้วย ไม่ยายบอกว่ายายจะไปด้วยไปพร้อมหลานแล้วก็มาพร้อมหลานก็เขาก็บอ
จ้าเอ๋
อ๋อ
กว่าแม่หนูยื่นของเทียวคนเดียว
จ้าเอ๋
อื
ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปกับเขาไง
ม จ้ะ
เขาบอกว่าคนมันเยอะเพราะว่า
อยากไปกับไปอยากไปเที่ยวไหมอยากไปเที่ยวที่ลูกไปไหม
ก็อยากไปไม่เขาบอกว่าเมื่อคืนที่เขานั่งมาเครื่องบินน่ะ
อืม
ที่พ่อแม่ให้ลูกไปเที่ยวมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนั่งเครื่องที่มากับเขาเพราะว่าเด็กปิดเทอม
จ้ะ
อย่าให้เลย
ไม่แบบว่าเขาทำเยอะแล้วก็เขาก็เลยบอกว่า
ว้าย
เอ้าแม่มีแต่เด็กไปน่ะมันทำวีซ่าตอนนี้ต่อคิวตั้งห้าพันเขาว่าอย่างนี้ยายก็เลยไม่ได้ทำเขาก็เลยยื่นของลูกเขาไปแล้ว
จ้ะ ไม่แล้วใจจริงอยากไปเที่ยวที่ลูกทำงานไหม
ใช่ใช่ใช่อยากไปยายก็
อืม
น่าจะได้ไปอยู่นะ
จ้ะอ่ะ
ไม่นานเกินรอ
เออไปมีเปิดอ้าวพูดแล้วน้ำตาคลออีกแล้วใจคนเป็นแม่พี่น้อง
<chuckles> ไม่นานเกินรอ <chuckles> ไม่นานเกินรอคงได้ไปนะคะไปเลย
โอ้ยน้ำตาให้แล้ว
เอาเสือไปรับแล้วไม่ใช่บอก
ไม่เจ็ดปีเจ็ดปีที่จาก
ไปรับแล้วค่ะ
แล้วไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้
ก
เจ็ดปี
ค่อย
็เขาก็อยู่
ที่จาก
ถ้าเจ็ดปีที่จากแล้วค่อยต้องกลับไป
บ้าน
แล้วที่เขาดีใจเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าลูกไม่เคยโทรศัพท์มาหาแม่เลย
ไม่ตอนนี้ข้ามไป กลับบ้านแล้วใช่ไหมกลับประเทศแล้ว
กลับคืนนี้ค่ะ
ดูดิ
เออเจ้าทันอยู่นั่งเครื่องไปเลยไป
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะออกช่วยสองร้อยไป
ย
น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง
ฮะ
เมื่อพูดถึงลูกสาว
ออกช่วยค่าเครื่องเครื่องบินสองร้อย
ใครจะไปส่งค่อยขึ้นเครื่องค่อยถามหน่อย
เอาก็ขี่รถไปถึง
โอ้เราเอาไปจอดไว้นี่บ่
แมน
เอาไปจอดไว้สนาม
นั่นไง
เออแล้ว
บินเหรอ
จอสนามบิน
เขาออกกี่โมงเขาออก
ออกเที่ยงคืน
เออ
ออกเที่ยงคืนทันไปนี่เจ้านั่งจากสกลนครไป
ทัน
กรุงเทพเนี่ยชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
นั่งมันไม่นานหรอกเรื่อง
ให้ลุงจิมไปส่ง
ใครไปส่งคอยคอยเอารถไปที่
ลุงจิม
รถป้านั่นแหละรถป้าขับไปสกลจอดไว้เลย
เราเราฝากเขาเสียเงินยังไง
ไม่ได้เสีย
เหรอ
ลานกว้าง
ยายสมรตัดสินใจไปเถอะยายสมรเครื่องบินออก
โอ้ เราจะไปซื้อตั๋วที่ไหนล่ะ
โอ้
เที่ยงคืน
เอา ไปก็ไปซื้อเลยที่นั่นแหละมันมี
หลายปีไม่เจอ
ซื้อ
ขาย
กันน่ะน่าไปนะยายสมรน่าไปนะ
ใช่ จริง
ไม่
ไม่
คะ
แต่ต้องโทรหาลูกก่อนตอนนี้ว่าแม่จะไปหาลูกโอเคไหม
เออ เออใช่ นัดกันอะไรอย่างนี้ไป
ไม่ ถ้าถ้าไปเขาจองตั๋วให้แม่ได้ ถ้าเขาจองเป็นน่ะ
เออ เอาเอาให้ลูกจองเลยไป
ถ้าถ้าไปได้นะ
เตรียมบินไปหาลูกเลย
ไปเลยไป ไปขับรถเลยจวดไปสกลน่ะ
เดี๋ยวเขาต้องโทรหาลูกก่อนนะ
เออ
ลูกก็ต้องดีใจนะถ้าแม่ไปหาน่ะ
ขับไปนี่ไปสกลนี่ประมาณ
ใช่ใช่
ว่าไปทำงานแล้วไม่ได้
สองชั่วโมง
ชั่วโมงสองชั่วโมง
เจอกันหรือ
อืม
แต่ว่าเครื่องมัน
จะได้โทรหากันก็
นั่งเครื่องอีกเป็นสาม
จะมีกี่โมง
ไม่เท่า
ชั่วโมงทัน
ใช่ค่ะ
ได้เจอตัวจริงนะ
อ่า
เดี๋ยว
ยังไงก็ทัน
โอ้โอ้
อ่า
ไม่เอาลูก
อ่าโทรด่วนโทรด่วน
โทรก่อนนะ
ไม่เอาลูกไม่เอานะน้อย
เดี๋ยวจะได้เห็นเขาหรือ
ไม่เอาลูก
เออโทรเลยโทรเลยโทรเลยโอ้ย
เปล่า
อะไรอะไรอะไรมันจัด
ป้าได้ซะ
ป้าไปแล้ว
ไปทางใดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็ดให้ไปเช็ดให้
ไปธุระแล้ว
เดี๋ยวไปเช็ดให้ละ
ไป ไปแนน
มามามา
แมนไปธุระ
เบะไปเช็ดให้เร็ว
รับไปเนาะรับไปเนาะ
หาลูกสาว
เมน
เที่ยง
แล้วครับพี่น้องโทรหาลูกสาวแล้ว
อืมเที่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอะไรอะไรอะไรตินอะไรติน
รับ
เขามาเขาจะยุ่ง เขาจะไม่ค่อยว่าง
อืมนี่พ่อไอ้แม่กับลูกจะได้เจอกันไหมหรือนางรำนางรำ
พูดแล้วใจเต้นตุ๊เท่าตุ๊เท่านะบอกไว้ไปขึ้น
ค่ะน้องฝ้ายสวยสวยเหมือนยายสมอเลยจมูกโด่ง
ยายไปบ่อยไอ้เรื่องขึ้นเครื่องน่ะยายไปบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่า
หน้าแบบเรียวอย่างนี้เลย
นั่นไม่รับสายเห็นบ่
อืมเขาน่าจะว่าเขาน่าจะไม่ว่างแล้ว
ไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้
เอายาย
โอเคนะก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรหาเรื่อยๆนะโทรหาเรื่อยๆเด้อ
นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซีเป็นกำลังใจกับยายสมอเด้
โทรไปเรื่อยๆ ถ้าติด
อืมเขาตัดเขาตัดทิ้งเลย
อสวัสดีค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ว่าง
โอ
มีอะไรเหรอ
เขาวางสายทิ้ง
้
มีอะไรเหรอพี่สมอ
อ๋อเสือไปรับแล้ว
โอ้อยากได้อันนี้นะคะหนูไปเอาคลิปก่อน
อืม
Admin มาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ย
ดีใจใหญ่เลยว่ะ ดูนี่มาถามนี่
ของหนู
แก้วจ๋าโกโก้มาหรอบอก
สวัสดีค่ะ คนสวยได้อะไรมาฝากยาย
โอ้ได้ของเล่นใหม่แล
อ่ะให้ไป้โอ้ได้โทรศัพท์โทรหาใครเนาะโทรหาเบ้เลย
ว ฮัลโหล
โอ้ยได้โทรศัพท์แล้ววันนี้
ทีเหรอ โอ้มีโทรศัพท์ด้วย อาจจะโทรหาใครเนาะจะโทรหาใครเนาะฮัลโหลเร็ว
ไหนนั่งอยู่บ่
ฮัลโหล
อ่าหนู นับตังค์นั่งลงลูก
โอ้แบ่งด้วยอู้รู้จักแบ่งค่ะเก่งมากลูก
โอ้ยแบ่งเห็นไหมน้องแบ่งเห็นไหม นับตังค์แบ่งน้องอะไรมั่งอ่ะ
อ่ะโทรดิ กดโทร
นางรำกำลังจะรำแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
โทรหาใครคะ โทรหาใครคะ โทรหาใครนะ โทรหาโพค่ะ
โทรหาโพะ โพะคือ
โพโพรับไหมโพรับสายไห้ม
โอ โทรหาตาหาปู่เหรอโพะปู่
อืมเอาโพ
เบ๊โพะโอ้ย
โพทำอะไรเสร็จหรือยังนะ
อืมทำงานเสร็จยังเขาถามว่าโพะทำงานเสร็จยังจะโทรหา
โอ้โพทำงานเสร็จยัง โอ้มาโทรหาโพ้
โอ ยโทรหาโพะ
โพทำงานเสร็จยัง
หูจักว่าวแท้ โอ้ยหมื่นหมื่นโอ้ยแม่พี่
เออ
โอ้ฮัลโหล
โอ้ยเมื่อวานแล้วก็เก็บยางดีที่อัน
ฮัลโหลโอ้ยตายละ
แฟนของแอมหน่อยนะไปเก็บช่วย
ฮัลโหลเพิ่นว่า
โทรหาใครมินน้อย
โทรหาพ่อค่ะโอ้ยจะมันเว้าชัดคักฮัลโหลมีคนรับไหม
ปู่เขาแหละเขาจะเรียกโพะ
มีคนรับไหมลูก
เอาเครื่องอันนั้นโทรเลย
เอาเครื่องจริงเลยมา
ลงกับสรุปอะ
ติดไหมล่ะติดไหมโทรหาโพะล่ะโพะรับสายไหม
รับไหมลูก
ไม่รับค่ะ
ไม่รับค่ะ
โอ้ยโพะไม่ว่างไหมลูก
ทำไมพูดเพราะจังเลยค่ะ
โพะคงไปเก็บยางมั้ง
ไปให้พี่ปุ๊พาไป
อืมอันนี้ขอขอตังค์โพะนะโพะ
พูดเพราะมากเลยนะคะไม่รับค่ะเพิ่นว่า
ขายยางให้หนูหน่อยนะ
คลิปแรกข่อยก็มาลอนตอนแต่นทักแต่น้อมื้อนี้
โพะขายยางให้หนูหน่อยนะไปซื้อนมหน่อยนะ
ฮัลโหลมารับหน่อยโอ้ยมารับหน่อย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะลูก
โอ้สงสัยแบตเบะจะหมดแล้วเนี่ย
อู้อะไรอ่ะ
ฮัลโหลอ่ะให้ให้ให้ป้าให้ป้าบุญถินโทรหาโทรหาฝาชีหน่อยเดี๋ยวให้ให้ป้าบุญถินยืมหน่อยโทรศัพท์นะลูกมินมีโทรศัพท์มาให้ยืมไหมให้ยืมไหมน่ะมาให้ยืมค่ะ
ให้ยืมหน่อยได้ไหมให้ยืมโทรหาหนุ่มหน่อยมะมายายสมรจะโทรหาหนุ่มหน่อยสิมีหนุ่มที่ไหนจะรับไหมน้อ
ไม่มีค่ะโทรหาโพะ
มาให้ยายโทรหน่อยสิ
โพะไม่รับสาย
โอ้โทรหาพ่อฮัลโหลอะไรฮัลโหลลูกฮัลโหลฮัลโหลพ่ออยู่ไหนเออทำอะไรอยู่มาหา Admin หน่อย Admin คิดถึงโอ้ยจะเป็นเนาะสั่งสั่งปันว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะเม็ดมินสั่งได้มันสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยอืมเขาจะลำแล้วเรากล้องไปตั้งดิสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เขินเลยนะ
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้นะคะไม่รู้จะเป็นยังไงยังไม่อัพนะคะต้องไปตัดต่อก่อนนะคะคลิปนี้
มาตัง ได้แล้วลูกมีขนมไหมมีขนมด้วยไหมลูก มีขนมนะคะ
ต้องไปตัดก่อน